ริษัทตั้งหวังเจ๊งขอเชิญคุณเกื้อเพียวพังมาสัมภาษณ์งานได้เลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คุณไหวใช่ไหมครับ
ผมนี่ number one
Number one ก็ได้เรียนจบที่ไหนมาครับ
จบคิงแลนด์มาครับ
จบอิงแลนด์เลยเหรอครับ
เอาไหม
เอาอะไรครับ
กูเนี่ยเพียวพังของจริง
เฮ้ยนี่คุณจะมาทำแบบนี้ใส่ผมไม่ได้นะครับ
เหี้ยเดี๋ยวกูซูเพกแม่งเลย
คือแบบนี้ครับบริษัทเราเนี่ยขาดรปภคุณเกื้อพอจะทำได้ไหมครับเคยทำไหมครับ
ผมไม่รู้ว่าตอนเด็กเขาให้ทำผมทำอ่ะ
อ๋อตอนเด็กเคยทำ
ไอ้มองเหี้ยอะไรสัตว์
เอาเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
คุณเกื้อแม่ผมเอง
อ๋อสวัสดีครับไม่ผมเห็นมองแบบมองนาน
ออกจากที่นี่ไปไปเล่นแม่กูซะแล้ว บริษัทตั้งหวังเจ๊งขอเชิญน้าโบ๊ทโอนไวมาสัมภาษณ์งานได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนจะมาบริษัทตั้งหวังเจ๊งเคยทำงานที่ไหนมาก่อนไหมครับ
ของบริษัทมาส้มมิวสิกครับผม
บริษัทม้าส้มมิวสิกทำตำแหน่งอะไรมาครับ
ตำแหน่งรปภ
แล้วทำไมถึงออกมาจากบริษัทม้าส้มคุณล่ะฮะ
5 วันละ
ทำไมครับ
ยังไม่นอนเลย
แล้วมาบริษัทเราเนี่ยจะทำตำแหน่งอะไรครับ
ไม่ว่าจะเป็นลอกฟอยล์ ประกอบไฟ แย่หลอดไม่ให้ตัน
ผมลืมถามของบริษัทที่คุณเคยอยู่เนี่ยของดีขนาดไหนครับ
ตาไม่ขวางแก้มไม่ตอบขอบตาไม่ค้ำ
ดีจริงเหรอครับ
ผลิตภัณฑ์ดี
ขอลองหน่อยครับ เฮ้ยจะเข้ามาจะเข้ามา จะเข้ามา จะ
ตังก็ไม่เคลียร์ด้วย เฮ้ย
บริษัทตั้งหวังเจ๊งขอเชิญคุณเม็กอภิสิทธิ์มาสัมภาษณ์งานได้เลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าฉันเมฆอภิสิทธิ์
คุณเม็กอภิสิทธิ์เป็นคนสายไหนครับ
สายตอก เป็นคือผมบอก
โอ้ยชอบคือกันแหละครับแนวตอกๆนี่แล้วทำไมถึงมาสมัครงานกับบริษัทเราครับ
หาเงิน
เอาไปทำอะไรครับ
ไปตอกเบอร์ตอง
ในหัวแกก็มีได้อย่างงี้เด็คุณเม็กเวลาจีบหญิงนี่จีบยังไงครับ
น้ำมันพลายไหม
คุณใช้สูตรนี้เลยเหรอครับ มีไหมครับผมขอใช้บ้าง
สารแหน่
เอา คือว่างั้นวะ สวัสดีครับคุณซอฝันเป็นไงบ้างครับมาทำงานกับบริษัทเรา
ฟันรวยฟันรวยฟันรวย
ก็รวยสิครับบริษัทเราให้เงินเดือนคุณเท่าไหร่นะ
990
นั่นแหละครับ990เลขมงคลสวยๆเลยถ้าไปบริษัทอื่นนี่ก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่านี้ใช่ไหมล่ะ
เยอะกว่านี้อีก
แล้วช่วงพักเบรกเนี่ยคนอื่นเขากินนมคุณกินอะไรล่ะครับ
ดิฉันกินเหล้าค่ะ
เป็นไงล่ะพนักงานบริษัทกู ไอ้ผมแอบเห็นคุณเนี่ยร้องเพลงในเวลางานร้องโชว์ผมตรงนี้สักนิดสิครับ
อยากขอบคุณฟ้า ให้เรามาเป็นลูกแม่
ทีหลังเป็นคนฟังก็พอแล้วนะครับ ฝากบอกทุกคนหน่อยครับมาทำงานกับบริษัทตั้งหวังเจ๊งเนี่ยดียังไง
เป็นคนใจดีมาก
ครับ
ใครมาไม่ต้องกลัวนะคะ
แล้วเงินเดือนที่นี่เป็นไงครับ
ยังดีจ้า
ใช่ครับแต่ถ้าย้ายไปทำบริษัทอื่นก็จะได้
เยอะกว่านี้อีก
โอเคยังไงก็ขอบคุณซอฝันมากนะครับ บริษัทตั้งหวังเจ๊งขอเชิญคุณเบนซ์ณัฐนนท์มาสัมภาษณ์งานได้เลยนะครับสวัสดีครับเชิญแนะนำตัวได้เลยครับ
สวัสดีครับผมเบนซ์ณัฐนนท์
เยี่ยมไปเลยครับ
ของจี เอางี้ดีกว่า
อะไรครับ
อะไรที่เป็นการลงทุนผมเอาหมดบาย
บริษัทตั้งหวังเจ๊ง พอครับเอารถอะไรมาครับวันนี้
รถกูดิ
ครับทำไมถึงอยากมาทำงานกับบริษัทเราครับ
ทำงานนะครับถึงจะรวย
ใช่ครับ
แต่ถ้าทำทรงอะไม่รวยครับ
ยังไงครับทำทรง
เนี่ยแบบอย่างเงี้ย
อ๋อแบบนี้เขาเรียกว่ายืนแอคทำทรง
ยืนแอคเป็นวันแต่มันไม่รวยครับ
โอเคเข้าใจละ
ของจริง
ของจริงอะไรที่เป็นการขาดทุนผมเอาหมดบายบริษัทตั้งหวังเจ๊ง สวัสดีครับเจ๊ตับสบายดีนะครับทำงานกับบริษัทเรา เป็นไงครับเงินเดือนออกเดือนแรกเอาไปใช้อะไรครับ
ไปซื้อเสื้อให้ผัวแล้ว
อ๋อเอาไปซื้อเสื้อให้ผัว
Yes
เอา ก็มีแต่แบบนี้เลยพนักงานผมวันนั้นผมเห็นคุณแอบเต้นในที่ทำงานด้วยไหนลองเต้นโชว์ผมหน่อยครับ ช่วยด้วยทุกคนพนักงานผมเป็นลม บริษัทตั้งหวังเจ๊งขอเชิญคุณมีนสามขามาสัมภาษณ์งานได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเป็นคนยังไงครับ
ยันเมียน่ะ
ดีแล้วครับรักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมีย ทำไมถึงอยากมาทำงานที่บริษัทตั้งหวังเจ๊งครับ
กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ต้องการค่าแรงต่อวันเท่าไหร่นะ
วันละ100
อุ้ยวันละ100
เดือนหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ
เดือนหนึ่งก็ 3,500 ผมตีคุณเลยพอใจไหมครับ
เออ
พอใจก็อย่าตอบเออสิครับ
ศูนย์
เมื่อกี้บอกเอาวันละ100ยังใจดีลดให้เหลือ0 บาทอีก
เป็นศูนย์
ก็รู้ไงเป็นศูนย์เนี่ยแสดงว่าคุณจะเอาค่าแรง0 บาทใช่ไหมก็คือทำงานฟรีๆแหละแหมคุณนี่น้ำใจดีมากเลยนะครับนานๆทีผมจะเจอคนดีๆแบบนี้ คุณน้านุ่นเข้ามาคุยกับผมหน่อยครับเร็วๆเลยครับ
กูรู้แล้ว
น้องเมียมีแฟนยังครับ
น้องคอยแดนยังว่ามีผัว
อ๋อครับผมขอคุยได้ไหม
แต่ละแน่
อ๋อใบสาระแหน่ผมชอบกินฮะ สบายดีไหมครับทำงานที่บริษัทตั้งหวังเจ๊ง
ยังกล้าถามอยู่บ่
ครับ
ยังกล้าถามอยู่บ่
บ่ถามแล้ว